สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้นะคะกี้ได้ค้นพบชาที่กี้ถูกใจมากๆเลยนะคะ ชาตัวนี้เนี่ยดื่มแล้วก็หอมแล้วก็ชื่นใจมากๆ แถมยังคุมน้ำตาลได้อีกนะคะ ตัวนี้เรียกว่าชาปัญจะค่ะ ตัวนี้นะคะจริงๆแล้วทางที่ประเทศจีนเนี่ยเขาจะเรียกว่าเจียวกู่หลาน แต่ถ้าประเทศไทยเนี่ยเราจะเรียกว่าปัญจะขันธ์นะคะ มันดีต่อสุขภาพมากๆเลยนะ ตัวนี้เนี่ยนอกจากประกอบไปด้วยหลายๆ อย่าง ไม่ว่าจะเป็นใบหม่อนนะคะ ใบเตย ดอกเก๊กฮวย คาโมไมล์ด้วย คือทั้งหมดนี้นะคะเป็นส่วนประกอบที่ดีมากๆเลย ตัวคาโมไมล์เนี่ยจะช่วยให้เรานอนหลับพักผ่อน แล้วก็ทำให้เราแบบ fresh อยู่ตลอดเวลานะคะ ชาปัญจะเนี่ยดื่มเป็นเฉพาะพิเศษเลย เพราะว่าเป็นชาที่รวบรวมของดีอยู่ในนี้หมดเลยค่ะ